วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เราชอบที่สุดกับไม่ชอบที่สุดใน One Piece Netflix ฉบับ Live Action ละกันนะครับอ่าเรามาเริ่มอย่างนี้เลยนะฮะกับตัวละครที่ชอบที่สุดและไม่ชอบที่สุดในเรื่องนี้สำหรับผมนะครับตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนี้ก็คือโคบี้นะครับผมรู้สึกว่าตั้งแต่ที่แว็บแรกนะที่เห็นโคบี้จากในรูปนะครับทั้งที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เลยนะครับรู้สึกว่าโคบี้เป็นตัวละครที่จากเดิมนะครับในการ์ตูนเนาะหรือว่าในอนิเมะก็แล้วแต่นะครับโคบี้จะเป็นเด็กที่ขี้แยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ไม่ใช่ตัวละครหลักแล้วทีเนี้ยคือ ถ้าเราดูวันพีซไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าโคบี้เติบโตมาอย่างดีนะครับจากตอนเด็กๆเนี่ยพอปรับมาเป็นแบบ live action เนี่ยโคบี้ตอนเด็ก เรียกว่า cast ได้ดีกว่าต้นฉบับแล้วก็ เหมาะสมนะฮะเรารู้สึกว่ามันทั้งดีแล้วก็เหมาะสมกับตัวบท นะครับเลยยกให้โคบี้เป็นตัวละครที่ชอบที่สุดนะครับ สำหรับไม่ชอบที่สุดในเรื่องนี้นะครับโนจิโกะเรารู้สึกว่าออร่าของนักแสดงด้วยนะครับหรือแม้แต่บทนะครับของโนจิโกะกับนามิเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าบทมันไม่เด่นเท่าไหร่ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ตัวละครนี้เราไม่ชอบที่สุดใน One Piece Live Action ละกันต่อมานะครับจะมาพูดถึงตัวละครที่เราเซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับเราให้มิสเตอร์เซเว่นเพราะว่าเราก็รู้กันว่าในการ์ตูนเนี่ยโซโลเคยพูดไว้ว่าได้มีมิสเตอร์เซเว่นเนี่ยมาชวนเขาเข้า Baroque Works นะครับซึ่งตัวละครคนนี้จะโดนโซโล จัดการไป นะครับแล้วอาจารย์โนดะเนี่ย ก็ได้วาดแบบล่างๆแบบว่าไม่ได้ตั้งใจวาดนะครับแบบว่าในมุมตอบคำถามอะว่าหน้าตาจะประมาณนี้พอ มีฉบับ live action ขึ้นมาเนี่ย เขาได้ทำการเอาหน้าตาที่วาดเล่นๆเนี่ยเอามาทำให้มันเหมือนจริง จากที่แบบเป็น Easter egg แบบขำๆฮาๆไม่ได้มีอะไรมากกลายเป็นคนที่มีขึ้นมาจริงขึ้นมารู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่ มันดีอ่ะคือมันเป็นเหมือน Easter egg ที่ดีนะครับสำหรับเรื่องนี้ซีนที่ชอบที่สุดและไม่ชอบที่สุดนะครับสำหรับผมซีนที่ชอบที่สุดก็คือซีนที่ช่วงแรกที่โซโลลูฟี่นามิเจอกันตรงลานที่โซโลโดนจับครับ ซึ่งเหมือนกับเป็นการชวนเข้ากลุ่มครั้งแรกด้วยหนึ่งแล้วก็เป็นการได้เห็นฉากแอคชั่นจริงจังครั้งแรกของทั้งสามคน นะครับแล้วก็เป็นแอคชั่นที่ผมรู้สึกว่าเป็นแอคชั่นที่ดีที่สุดนะของเรื่องด้วยนะครับเลยให้ซีนนี้เป็นซีนที่ชอบที่สุดส่วนซีนที่ไม่ชอบที่สุดเลยก็คือเป็นซีนของช่วงบ้านคายะนะครับรู้สึกว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่บางฉากนะมันไม่ต้องเล่าก็ได้หนึ่งนะครับแต่ว่า ถามว่าอะไรเป็นต่างๆเนี่ยมันดีนะครับแต่ว่าไอธีมที่เขามาใช้หรือสีมันไม่เหมือนวันพีซนะครับประมาณนั้นเราเลยรู้สึกว่าไม่ชอบซีนนี้ซีนเก่าที่อยากเห็นที่สุดจากที่เราดูในการ์ตูนเนาะมันมีซีนหลายๆซีนที่น่าจดจำมากๆนะครับแต่ผมเลือกซีนที่อยากเห็นสุดก็คือซีนที่ต่อสู้กับโจรสลัดดอนคีกนะครับเพราะว่าซีนนี้มันเป็นซีนที่ ถ้าพูดถึงมันแอคชั่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ ทั้งลูฟี่เองซันจิเองนะครับมันจะทำให้บทซันจิเนี่ยมัน มันมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าซีนซันจิที่เราเห็นนะมันเห็นแค่ช่วงท้ายเนาะช่วงที่สู้กับอาลองไปแล้วแต่ว่าซีนของที่เจอกับกลุ่มโจรสลัดดอนคีกเนี่ยมันเป็นซีนต่อสู้ที่ค่อนข้างสนุกมากๆถ้าอยากให้มีที่สุดก็น่าจะเป็นฉากนี้สิ่งที่ดีสุดใน One Piece Live Action สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ยังไงนะแต่สำหรับผมผมชอบอ่าช่วงโคบี้แล้วก็เฮลเบโปที่สุดนะครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่มันไม่มีในเนื้อเรื่องจริงๆถ้าเราได้ติดตามเนื้อเรื่องเนี่ยครับ มันจะเป็นรู้แค่ว่าโคบี้เข้าไปกับกองทัพเรือเนาะแล้วก็ time skip มาเป็นช่วงปัจจุบันเนี่ยมันมันเป็นการเติบโตมาแล้วนะครับคือมันมีแหละช่วงฝึกช่วงอะไรแต่ว่าเราไม่ได้เห็นซีนมันเป็นซีนที่สำคัญหรืออะไรขนาดนั้น นะครับแต่ว่าเรียกว่ามันเป็นการต่อยอดเนื้อเรื่องเดิมนะครับให้ตัวละครโคบี้กราฟแล้วก็เฮเมโปเนี่ยมันมันมีชีวิตชีวามากขึ้นมันได้เห็นอีกมุมหนึ่ง เหมือนกับเราได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายจริงๆนะครับคืออย่างวันพีชในฉบับเนี้ยเราจะได้เสพในเรื่องเก่าๆที่เราคิดถึงด้วยส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็อยากเห็นถ้ามันเป็นคนแสดงจริงจะเป็นยังไงเนาะแต่ทีนี้คือ เนื้อเรื่องส่วนนี้มันเป็นเรื่องส่วนที่ต่อขึ้นมาอีก พอนึกออกไหมครับมันเป็นเนื้อเรื่องที่มุมที่ไม่เคยได้เห็นน่ะ เราเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในเนื้อเรื่องของวันพีชภาคนี้ครับ เอาละครับแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับ One Piece Netflix ฉบับ Live Action นี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ชอบไม่ชอบยังไงซีนที่ชอบไม่ชอบนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาแชร์กันได้แล้วกันนะครับและถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ